เมื่อวานตอนสายๆ <coughs> ทิดแดนเพิ่งจะไป ล้างรถ เคลือบสีมาอย่างดี แต่เช้านี้มาดูกันครับ เปิดประตูมาแล้วก็ต้องเจอ แดง เมื่อคืนฝนตกครับ โอ้ my god การล้างรถคือ นางเมียวเรียกฝนใช่ไหม ทำไมเป็นอย่างนี้ ฮะ เซ็งเด้ ก่อนหน้านี้หลายวันฝนก็ไม่ตก แต่พอไปล้างรถแค่วันเดียว ฝนก็ตกเลยเนาะ ไปกินข้าวดีกว่า สายถึงสายแดงสดมากๆแบบแดงสดอันนี้สีบานเย็นครับ ดอกอันนี้แต่ก่อนเด็กๆเรียกว่าดอกเป็ด ไม่รู้ชื่อจริงมันชื่อดอกอะไร แต่ที่ไหนถึงสายร้านนี้มีหลายสีเนาะมีบานเย็นมีแดง มีเหลือง เย็นแดงเหลือง ปลูกง่ายดีสวยดีด้วย สวัสดีครับ วันนี้เรามาชิวๆกันนะครับ นั่งชิงช้ารอนะครับ นั่งชิงช้ารอคุณพี่เขา วันนี้ อาหารเช้าเราจะเป็น แบบเวียดนามแบบยวนนะครับ จะเป็น ไข่กระทะคุณนายนะครับ มาดูว่าไข่กระทะคุณนายหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยว สัก 5 นาทีก็จะได้ชิมแล้วนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง จะอร่อยขนาดไหน จะถึงความเป็นเวียดนามได้ขนาดไหน นะครับ โอเค Xin chào quý khách, xin chào các bạn. Hôm nay Danny dẫn các anh chị đi ăn gọi gì? Đi ăn món ăn buổi sáng bên Thái Lan. Nhưng bên Thái Lan thì gọi là món ăn này là món ăn Việt Nam. Không biết là có phải món ăn của Việt Nam hay không. Nhưng Thái Lan người ta gọi như thế này, gọi là món ăn Việt Nam, อาหารเช้าแบบเวียดนาม Xin mời các anh chị đi theo Danny, đi ăn thử, đi nghe, đi xem nhé. Ngon hay không ngon như thế nào. Xin mời đi ăn cùng với Danny. เร็วมาเร็ว อาหารที่เราเรียกว่า เซตอาหารเช้าแบบเวียดนามนะครับ <coughs> มีอะไรบ้างครับในนี้มี ไข่ดาวนะครับทอดไข่ดาว แล้วก็มีกุ้งเชียงแทนแทนแทน หมูยอ แล้วก็เนื้อหมูนะครับเนาะเห็นไหมครับ เซตนี้ ที่นี่ขายราคา ประมาณ1 US ดอลลาร์นะครับ ขายถูกมากแล้วครับ ไปไทยเอาไปคำนวณนะครับ1 US ดอลลาร์เท่าไหร่นะครับ โอเค Xin chào các bạn, hôm nay Danny dẫn ăn món ăn của Việt Nam bên Thái Lan. Đây là gọi là món ăn của Việt Nam, ăn buổi sáng. Tiếng Thái gọi là ไข่กระทะ hoặc là trứng chiên, có xúc xích, có thịt, có chả giò này. Đây đây đây. Ăn với bánh mì nè. Ăn nhẹ nhẹ thôi nè, buổi sáng không có ăn nhiều. Nếu ăn nhiều xem mấy, ăn nhiều là phái mập, giống như Danny, giống như con heo nè. อาหารเช้าตอนเช้าไม่ต้องทานเยอะนะครับ ทานพอประมาณ เพราะว่าอีกสักพักก็จะเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะอ้วนเป็นหมูเหมือนทิดแดนบ้านทุ่งนะครับ เดี๋ยวมาชิมกันเลยครับว่าจะอร่อยขนาดไหนจุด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 เจนแดนสำหรับการติดตามชมนะครับทิดแดนบ้านทุ่งในการมาทานอาหารเช้าวันนี้นะครับ Cảm ơn các anh chị đi xem Danny ăn sáng món ăn của Việt Nam. Ok, xin mời ăn cùng với Danny nha. เชิญทานได้เลยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย.